วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมาดูมหากาพย์การทดสอบครีมกันแดด 22 แบรนด์รสตัวไหนประสิทธิภาพการกันแดดเลิศตามมาดูได้เลยจ้าสวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์คลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยเพราะว่ามันเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปครีมกันแดดนั่นเองนะคะทุกคนคะต้องขออภัยที่ทำออกมาให้ช้านะเพราะว่าพอจะทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดปุ๊บพายุเข้าเว้ยแดดจัดแบบไม่ค่อยมีเลยจนมาวัน 2-3 วันที่ผ่านมามีแดดจัดเจ๊ก็เลยเอากันแดดที่มีทั้ง 22 ตัวมาทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดให้ดูกันนะจ๊ะทั้ง 22 ตัวมีแบรนด์ไหนกันบ้างเดี๋ยวมาดูจ้ะ แบรนด์แรก Nivea Extra Protect Sensitive Oil Control SPF 50 บวก PA 3บวก Mizumi UV Water Serum SPF 50 บวก PA 4บวก Eucerin Sun Dry Touch Acne Oil Control SPF 50 บวก PA 3บวก Clear Nose UV Sun Serum SPF 50 บวก PA 4บวก Handmade Mermaid Skin Gel UV SPF 50 บวก PA 4บวก Her Highness Royal Hya Water Sunscreen SPF 50 บวก PA 4บวก Ally Extra UV Perfect SPF 50 บวก PA 4บวก L'Oreal UV Defender Serum Protector Moist SPF 50 บวก PA 4บวก Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid SPF 50 บวก PA 4บวก Banana Boat Aqua Long Wearing Moisture SPF 50 บวก PA 4บวก Garnier Super UV Spot Proof SPF 50 บวก PA 4บวก Shakeology UV Defense SPF 50 PA 3บวก Biore Watery Essence SPF 50 บวก PA 4บวก Primanest Hydrating Brightness Sun Gel SPF 50 บวก PA 4บวก L'Oreal UV Defender Serum Protector Matte SPF 50 บวก PA 4บวก CA True White Water Block UV SPF 40 PA 3บวก Anessa Perfect UV Sunscreen Skin Care Milk SPF 50 บวก PA 4บวก La Roche-Posay Ultra Protection SPF 50 บวก PA 4บวก Boots วิตามินซี Brightening Sheer Sunscreen SPF 50 บวก PA 4บวก Dr. Bomb Hybrid Sunscreen SPF 50 บวก PA 3บวก Q Press UV Expert Protection All Day Bright SPF 50 บวก PA 2บวก BK Sensi Perfect Protection Sunscreen SPF 50 บวก PA 4บวก นั่นก็คือครีมกันแดดทั้งหมด 22 แบรนด์ที่เจ๊เอามาทำทดสอบนะคะทุกคน แต่มันจะมีบางแบรนด์ที่หายไปอย่างเช่น KA นะคะทุกคนคะ เจ๊ใช้หมดไปแล้ว วันที่ทดสอบแดดมันมาแต่ KA หมดไปแล้วก็เลยมีแค่ 22 ตัวและ L'Oreal เจ๊ทำให้ทั้งสูตร Moist และสูตร Matte นะจ๊ะ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำตัวไหนเพิ่มมาอีกก็โหวตมาอีกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจ๊ทำให้ใหม่อีกทีนึงนะจ๊ะ อันนี้เจ๊เอาที่มีอยู่ตอนนี้ทำให้ดูในส่วนของประสิทธิภาพการกันแดดให้ดูกันก่อน ในส่วนของเนื้อครีมนั้นเจ๊ทำแยกไปแล้วอีกคลิปหนึ่งตรงนี้นะจ๊ะเป็นคลิปที่เจ๊ปาดสีให้ดูด้วยแล้วก็ทาให้ดูบนผิวจริงๆเลยนะคะก็ไปดูกันได้ในคลิปนั้นเลยนะจ๊ะส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดแบบล้วนๆเลยจ้ะ ในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดนะใครที่ดูคลิปของเพจเจ๊ก็จะเห็นกันว่าการทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดของเจ๊นั้นเจ๊ใช้สาย Smart Sun Indicator นะจ๊ะทุกคนจ้ะสาย Smart Sun Indicator เนี่ยมันเป็นสายรัดข้อมือที่เคลือบสารที่ไวต่อรังสี UVA แล้วก็ UVB ทุกคนมันจะเป็นสีเหลืองซึ่งไอสารสีเหลืองเนี้ยมันจะไวต่อรังสีในแสง2อันนี้มากทั้ง A และ B นะจ๊ะมันก็จะดูดซึมเอารังสีพวกนั้นเข้ามาแล้วก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเบจเพื่อเริ่มต้นการเตือนว่าเฮ้ยมันจะไม่ไหวแล้วนะแสงแดดมันเริ่มทำร้ายผิวแล้วถ้าเกิดว่าทากันแดดอยู่ทากันแดดเพิ่มด้วยแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วครีมกันแดดที่ทาอยู่ก็เอาไม่อยู่แล้ว UVA UVB มันทะลวงเข้ามาจนอาจจะทำให้ผิวเกิดความเสียหายได้มันก็จะเตือนให้หลบแดดโดยการเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะเจ๊เอาคุณสมบัตินี้เป็นตัวชี้วัดว่าประสิทธิภาพการกันแดดของแต่ละแบรนด์นั้นเริ่มให้ทากันแดดซ้ำเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มที่จะปกป้องผิวจากแสงแดด UV ไม่ได้นั้นในนาทีที่เท่าไหร่นะคะทุกคนคะซึ่งตัวเจ๊เองอ่ะเจ๊คิดว่ามันเป็นการทดสอบที่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้มากกว่าการที่เจ๊จะบอกด้วยความรู้สึกของตัวเองอย่างเดียวนะคะเพราะเจ๊ก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาเป็นตัวชี้วัดว่าอันไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่ากันเจ๊ก็เลยใช้เครื่องมือตัวนี้เข้ามานะคะทุกคนคะปล1ไม่ต้องมาถามซื้อสาย Smart Sun กับเจ๊นะคะเพราะล็อตนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วและเจ๊นั้นยังไม่รู้เลยแล้วว่าจะไปซื้อต่อที่ไหนดีนะคะทุกคนคะเพราะว่าร้านที่เคยซื้อเมื่อก่อนนี้นั้นก็ได้ไปกับพิษโควิดเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครมาถามเจ๊ตอนนี้ว่าซื้อที่ไหนไม่มีแล้วนะคะทุกคนคะเดี๋ยวเราไปดูวันที่เจ๊ทำ test กันเลยดีกว่าจ้า
วันนี้ก็เป็นวันที่เราทดสอบกันแดดทั้งหมดนะคะทุกคน เวลาตอนนี้คือเที่ยงนะจ๊ะ เก็บผล1ชั่วโมง แล้วก็เก็บทุกๆ15นาทีนะทุกคนคะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าอันไหนจะเปลี่ยนสีเป็นสีเบจก่อน แต่ว่าตัวนี้ของดร.ป้องเนี่ยเขาจะผสม pigment สีเบจมาอยู่แล้วนะ ตอนเก็บผลอาจจะต้องขูดๆออกนะทุกคนนะ
หลังจากที่ทาครีมกันแดดครบทั้ง 22 แบรนด์บนสาย Smart Sun Indicator นะเจ๊อยากให้ดูก่อนว่าสีมันเป็นยังไงเกือบทุกแบรนด์ทั้ง 20 แบรนด์อาจจะไม่มีสีแต่ว่าจะมีอยู่ 2 แบรนด์ที่มีสีเข้ามานะก็คือแบรนด์ดร.ป้องจะมี pigment สีเบจเข้ามาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่ามันทำหน้าที่เป็นทั้งกันแดดแล้วก็เป็นตัว makeup นิดๆด้วยทำให้สีผิวมันเท่ากันแล้วก็ของ Q Press ของ Q Press จะเป็นสีชมพูอ่อนๆเพราะว่าเป็นกันแดดที่ทำหน้าที่เป็น makeup base ที่ tone up ผิวขึ้นมาด้วยนะคะทุกคนคะในส่วนของแบรนด์ดร.ป้องอ่ะมันจะเป็นสีเบจใช่ป่ะเวลาดูผลเนี่ยเจ๊จะต้องใช้แบบขูดออกทีละนิดนะเพื่อดูว่า 15 นาทีเนี่ยสีข้างใต้ของ Smart Sun เนี่ยเป็นยังไงไม่งั้นเนี่ยจะอ่านผลไม่ได้เพราะสีเบจที่มันเคลือบอยู่ข้างบนนะจ๊ะเราไปดูผลการทดสอบกันเลยดีกว่าจ้ะในกระดานทดสอบนะคะทุกคนตัวบนสุดแผ่นบนสุด2ช่องเนี่ยมันจะเป็นตัว Smart Sun ที่ไม่ได้ทากันแดดอะไรเลยเพื่อที่จะให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทากันแดดเนี่ยผิวของเราจะถูกทำร้ายมากแค่ไหนจะเปลี่ยนสีเป็นนาทีเท่าไหร่อันนี้อยากให้ดูมากๆเลยเพราะว่าคนที่ไม่ได้ทากันแดดทุกวันจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันสำคัญจริงๆนะคะตอนที่เริ่มทำการทดสอบเนี่ยสาย Smart Sun ทุกอันก็จะเป็นสีเหลืองหมดยกเว้นของ Q Press กับดร.ป้องที่จะเป็นสีตาม pigment ที่ใส่มาในตัวของกันแดดนะจ๊ะผ่านไป15นาทีจะเห็นว่าสาย Smart Sun ที่มันไม่ได้ทากันแดดอะไรเลยนะมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเบจอ่อนๆแล้วและในแถวแรกที่เริ่มมีการเปลี่ยนเป็นสีเบจนะคะทุกคนก็จะมีตัว Nivea Sun มี Eucerin Canmake Pianos ก็เริ่มเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็แอลลี่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเบจนิดหน่อย L'Oreal เริ่มเปลี่ยนสีนิดหน่อย Cathy Doll เริ่มเปลี่ยนสีจี๊ดหนึ่งไม่มากเท่าไหร่ ในช่องที่ 2 นะคะ จะมีในส่วนของ CA ที่เริ่มเปลี่ยนสีแบบเห็นได้ชัดหน่อย La Roche-Posay เปลี่ยนนิดหนึ่งนะอันนี้เป็น 15 นาทีแรก 30 นาทีผ่านไปก็จะเห็นว่าตัวสาย Smart Sun ที่ไม่ได้ทากันแดดเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเบจแบบเข้มจัดๆมากแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของครีมกันแดดแถวแรกที่เห็นว่ามีการเปลี่ยนสีแบบชัดเจนเลยก็คือ a l l y L'Oreal แล้วก็ Canmake ที่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะจ๊ะ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวที่แบบว่ามีกึ่งกึ่งสีเหลืองกับกึ่งสีชมพูอยู่หลาย ๆ ตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แถวที่2เนี่ยจะมีตัวที่เริ่มเปลี่ยนสีแบบที่เห็นชัดๆเลยก็คือ BK Sensi แล้วก็ Biore Watery Essence นะจ๊ะ L'Oreal Matte เนี่ยตอนนี้อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแบบเบจออกไปชมพูแล้วนะคะ Prima Nest เปลี่ยนไปนิดนึง La Roche-Posay เปลี่ยนเป็นสีเบจนะจ๊ะ 45 นาทีเป็นแบบนี้ นาทีที่ 60 เนี่ย ตัว Smart Sun Indicator ที่ไม่ได้ทาครีมกันแดดนั้นก็เป็นสีชมพูจัดมากนะคะทุกคนเพราะว่าวันที่เจ๊ถ่ายเป็นวันที่แดดดีมากๆ เจ๊ love มากตื่นมาปุ๊บแบบโอ้โห ต้องทำอะและครีมกันแดดนะคะ ที่ยังคงเป็นสีเหลืองแบบเป็นส่วนมากเลยนะคะ เป็นส่วนมากยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ Garnier Super UV Spot Proof SPF 50บวก PA 4บวกนะจ๊ะนี่สีเหลืองทั้งเส้นเลย สีเหลืองทั้งเส้นจะมีอันนึงคือ Boost Vitamin C Brightening ตัวนี้แบบม้ามืดมาก เจ๊ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้นะคะ Boost Vitamin C Whitening Dr. Bong Hybrid Sunscreen อันนี้ยังเป็นสีเหลืองเกือบทั้งอันเลยทุกคน Banana Boat Aqua Long Wearing อันนี้เป็นสีเหลืองส่วนใหญ่นะจ๊ะ Anessa ยังมีความเป็นสีเหลืองอยู่ และอีกแบรนด์หนึ่งที่ยังมีความสีเหลืองค่อนข้างสูงก็คือ Q Press UV Expert Protection All Day Bright นั่นเองจ้า เฮ้ยทุกคนพอเสร็จการทดสอบเนี้ยเจ๊รู้สึกว่าเจ๊ได้ตัวกันแดดตัวใหม่ๆ ที่แบบว่าไม่เคยแบบคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพดีขนาดเนี้ยเพิ่มกันมาหลายตัวจากที่ใช้อยู่เลยนะเจ๊ก็เลยแบบเฮ้ยมีความ Amazing กับผลการทดสอบนี้มากนะคะเพราะว่ามันมีหลายแบรนด์มากๆเลยที่เจ๊แบบไม่เคยใช้แล้วเพิ่งมารู้จักจากการโหวตของทุกคนและผลออกมามันก็ดีหมดเลยนะจ๊ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวกันแดดทั้ง 22 ตัวที่ทำ test อะทุกคนเวลาผ่านไป 60 นาทีแล้วเนี่ยเจ๊สังเกตว่าเกือบทุกตัวเปลี่ยนสีไปก็จริงอาจจะเป็นสีเบจอะเบจเข้มๆแต่ไม่มีตัวไหนเลยที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มเจ๊ก็เลย Amazing ว่าเฮ้ยตัวที่ทุกคนโหวตเข้ามาเนี่ยประสิทธิภาพการกันแดดทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะถือว่าโอเคมากๆกับสภาพอากาศแดดของวันนั้นนะคะเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่เจ๊แบบทิ้งท้ายเป็นติ่งไว้นิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าเลือกใช้กันแดดจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะควรจะเลือกใช้กันแดดยังไง แล้วก็ปริมาณการทาเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องปริมาณการทามันเป็นอะไรที่ถกเถียงกันมากทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าเราทาปริมาณกันแดดมันไม่เพียงพอ มันก็จะเหมือนกับว่าเราซื้อของมาใช้แล้วเสียตังค์เปล่าเพราะมันไม่ได้ประโยชน์นะทุกคนคะตรงเนี้ยในส่วนของปริมาณการทาของครีมกันแดดเจ๊ได้ถามแพทย์ผิวหนังโดยตรงเลยนะคะดร.วรพลสุขีวัฒนาหรือคุณหมอโทนี่เจ้าของดร.โทนี่ Beauty Expert นะคะเป็นคลินิกความงามที่ทำสวยให้ Miss Universe Thailand นั่นเองนะคะแล้วก็ทำสวยให้เจ๊มาตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณหมอให้คำตอบยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องปริมาณการทาครีมกันแดดจ้า
มีคำถามกันมาเยอะนะครับว่าควรจะทาครีมกันแดดนะครับปริมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพในการกันแดดที่ดีที่สุดนะครับนะคำตอบนะครับก็คือว่าเวลาทาเนี่ยนะครับจะใช้ประมาณนะครับ2ข้อนิ้วมือนะครับหรือประมาณ 1 กรัมนะครับหรือประมาณเท่ากับขนาดของเหรียญ10 บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเวลาทาเนี่ยเราก็ต้องดูลักษณะผิวของเราด้วยนะครับว่าถ้าเรานะครับเป็นผิวลักษณะที่มันง่ายนะครับเราก็อาจจะต้องเลือกชนิดของครีมกันแดดนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เป็นตัวไฮบริดก็คือเป็นตัวที่มีส่วนผสมในการกันแดดทั้ง chemical แล้วก็ physical ด้วยกันนะครับจะทำให้เวลาทาเนี่ยนะครับไม่วอกนะครับแล้วก็ไม่มันจนเกินไปครับ
และในส่วนของปริมาณครีมกันแดด 1 กรัมนะจ๊ะ เจ๊จะให้ดูว่ามันเท่าไหร่กันแน่ โดยการใช้เครื่องชั่งเลยนะจ๊ะว่า 1 กรัมอ่ะมันมีความเยอะน้อยมากแค่ไหนนะจ๊ะ อ่ะคอยดูนะ อ่ะอันนี้คือ 1 กรัมนะคะทุกคน 1 กรัม เราจะลองปาดขึ้นมาซิว่า 1 กรัมมันประมาณแค่ไหน อ่ะพอปาดลงข้อนิ้วแล้วนี่คือ 1 กรัมนะคะทุกคนของข้อนิ้วกลางแต่เป็น2ข้อนิ้วที่แบบโอ้เต็มแบบเต็มอย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่า2นิ้ว2นิ้วตามที่ Twitter เข้านั่นกันนะคะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูทีนะ ถ้า2นิ้วก็จะประมาณนี้นะทุกคนเป็นเส้นแบบยาวๆบางๆหน่อยแต่ว่าเต็ม2นิ้วเลยอันนี้ก็คือปริมาณการทาของกันแดดหน้า1ครั้งนะคะที่จะให้ประสิทธิภาพในการกันแดดดีที่สุดตามที่คุณหมอบอกนั่นเองจ้า
นั่นแหละค่ะทุกคนทำให้ดูแล้วเรียบร้อยนะคะก็ทีนี้ก็น่าจะ imagine พอจะนึกกันออกได้ว่าครีมกันแดด1กรัมนะมันจะประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะได้จบข้อถกเถียงเรื่องนี้สักทีเพราะว่าคุณหมอมาตอบให้เองแล้วเจ๊ก็แบบทำให้ดูเลยว่าเฮ้ย1กรัมมันประมาณนี้แต่นอกเหนือจากปริมาณการทาครีมกันแดดแล้วมันจะมีในเรื่องของประเภทของครีมกันแดดด้วยซึ่งประเภทของครีมกันแดดมันจะมีแบบว่า chemical physical แล้วก็ hybrid นะคะทุกคนแต่ละอย่างมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอย่างตัว chemical sunscreen มันจะเป็นกันแดดที่ดูดซับรังสี UV เอาไว้กับตัวมันเลยซึ่งครีมกันแดดประเภทนี้มันก็จะประกอบด้วยสารที่จะช่วยดูดซับรังสี UV เพื่อที่จะไม่ให้มันสัมผัสกับผิวหนังของเราโดยตรงนะทุกคนสารพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครไปดูครีมกันแดดเนี่ยถ้าเกิดเจอพวกนี้ก็อนุมานได้ว่ามันคือ chemical sunscreen นะคะยกตัวอย่างเช่น oxybenzone PABA salicylate หรือ cinnamate นะคะทุกคนข้อดีของในส่วนของ chemical sunscreen ที่มันดูดซับรังสีไว้กับตัวมันเนี่ยก็คือว่ากันแดดพวกนี้จะไม่มีสีจะไม่ทำให้ผิวของเราเปลี่ยนสีคือไม่วอกไม่ลอยไม่เทานั่นแหละแล้วก็มีส่วนผสมของสารบำรุงอยู่ข้างในตัวมันด้วยแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันก็คือบางคนแพ้ ก็เลยจะแบบต้องดูดีๆหน่อยนะคะ ต้องมีการทดสอบในการใช้ตัว sunscreen ด้วยการแบบทาไว้กับกรามก่อนไหมอะไรเงี้ยว่ามันจะมีอาการผื่นแดงหรือคันหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสารเคมีที่ช่วยดูดซับรังสี UVA UVB พวกนี้นะคะทุกคน มันจะทำหน้าที่ดูดซับรังสีได้ในปริมาณที่จำกัด ก็หมายความว่ามันไม่ได้แบบโอ้โห สามารถแบบดูดซับได้ตลอดเวลาทั้งวันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะพอถึงปริมาณที่จำกัดอยู่จุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำงานต่อได้ เราต้องทาเพิ่มนั่นเองนะจ๊ะเพื่อเพิ่มตัวดูดซับรังสีให้มันทำงานต่อไปนั่นเองนะจ๊ะก็คือต้องมีการเติมนั่นแหละ กันแดดประเภทที่ 2 Physical Sunscreen ก็คือกันแดดที่ช่วยสะท้อนแสง UVA แล้วก็ UVB ออกไปเลย 100%จากผิวของเรา ส่วนผสมหลักของกันแดดชนิดนี้ก็คือซิงค์ออกไซด์กับไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะทุกคน ซึ่งส่วนประกอบพวกนี้มันจะทำให้กันแดดมีความขาว พอทาลงไปบนผิวเนี่ยมันก็จะมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มันซึมลงไปบนผิวนะทุกคนที่เหลือมันก็จะแบบเคลือบไว้ด้านบนเพื่อทำหน้าที่สะท้อนรังสี UV นั่นเองนะจ๊ะ ข้อดีของมันก็คือมันช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ได้ดีนะจ๊ะก่อให้เกิดการแพ้น้อยเพราะว่ามันซึมลงไปสู่ผิวเล็กน้อยเท่านั้นน่ะและที่สำคัญเลยก็คือไม่ต้องทาซ้ำบ่อยเมื่อออกแดดจัด แต่ข้อเสียก็มีที่เห็นกันชัดๆเลยก็คือมันวอกมากคุณโอ้ยกันแดดพวกนี้มันจะมีความวอกสูงนะคะ ลองสังเกตดูว่ากันแดดที่แบบเขาเคลมมาเลยว่าสำหรับการออกแดดจัดแบบนานๆทำกิจกรรมทางน้ำหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความวอกขาวนะคะ มันก็คือกันแดดในส่วนของในประเภทของ Physical Sunscreen นั่นเอง เพราะว่ามันช่วยสะท้อนรังสีได้ดี มันจะทำให้ปกป้องผิวได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน แต่ก็แลกมากับความวอกขาวเมื่อเราทาลงไปบนผิว ด้วยความข้อดีข้อเสียของ Physical และ Chemical Sunscreen ทั้ง 2 แบบนี้นะก็คือแบบอยากได้ตัวกันแดดที่มันมีความแบบมันมีความป้องกันผิวจากรังสี UVA UVB แบบนานๆได้ไหม โดยที่ไม่ต้องวอกขาว มันก็เลยมีกันแดดลูกผสมตัวใหม่ที่ออกมา จริงๆก็ไม่ใหม่มันออกมาสักพักแล้วนะคะเขาเรียกว่ากันแดดแบบไฮบริดก็คือรวมทั้ง 2 ประสิทธิภาพของทั้ง Physical ทั้ง Chemical เข้ามาด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ส่วนผสมของตัว Hybrid Sunscreen ที่สามารถสังเกตได้นะคะ ก็คือส่วนผสม 2 ตัวก็คือ Tinosorb M และ Bisbenzotriazolyl Trimethylphenol นะคะ ซึ่งจะเป็นสาร 2 ชนิดที่แบบถ้าเกิดพลิกดูป้ายฉลากของมันแล้วเจอ 2 ตัวนี้ นอกเหนือจากส่วนผสมของ Physical และ Chemical Sunscreen ที่บอกมาเมื่อกี้นี้ ก็อนุมานเอาได้เลยว่ามันคือ Hybrid นะคะทุกคนค่ะ ข้อดีของมันเลยก็คือจะสามารถทำหน้าที่ปกป้องผิวจากแสง UVB และก็ UVA ได้ทั้ง 2 แบบก็คือทั้งดูดซับไว้กับตัวมันนะคะ แล้วก็สะท้อนรังสีพวกนี้ออกไป สามารถกันแดดได้ดี ติดทนนานไม่วอกขาว และที่สำคัญเลยก็คือกันแดดแบบไฮบริดแบบนี้เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ข้อเสียก็คือราคาก็หน่อยนึงค่ะ ประมาณว่าก็เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ถ้าเกิดว่าใครผิวแพ้ง่ายอย่างเจ๊เจ๊ก็ยอมนะ และใน list ทั้ง 22 แบรนด์ที่ทำเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เขาบอกมาเลยว่าเขาคือ Hybrid Sunscreen ก็คือดรป้องนะคะอันนี้ก็คือเขาระบุมาเลย ส่วนตัวอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ระบุตัวเองมานะ ก็ต้องดูว่าส่วนผสมตัวไหนของเขาที่มีตามที่เจ๊บอกไปเลยนะจ๊ะทุกคนเจ๊ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอย่างเจ๊เองอ่ะเป็นคนทำ test เองเจ๊ยังรู้สึกแบบดีนะที่ทำ test เองทีนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องซื้อตัวไหนเพราะเจ๊ทำให้ดูแล้วทั้งในส่วนของเนื้อ ครีมกันแดดแล้วในส่วนของประสิทธิภาพการกันแดดเลยนะคะ ก็กราบขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ช่วยโหวตกันเข้ามา นี่ก็คือจบซีรีส์ครีมกันแดดจากกระทู้นั้นแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยที่โหวตกันมานะคะ เจ๊ทำให้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่จบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็อยากทำความรู้จักกับกันแดดแบรนด์ใหม่ๆ ที่มันมีความดีงามอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าครีมกันแดดเขามีการพัฒนาเทคโนโลยีกันตลอด ถ้าใครมีนอกจาก 22 แบรนด์นี้อีกก็สามารถโหวตกันเข้ามาได้ในคลิปนี้นะจ๊ะเจ๊ก็จะหยิบเอามารวบรวมแล้วก็เอามาทำให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เจ๊หาซื้อสมาร์ทซันได้นะ <laughs> แต่เราไปเจอกันเลยนะคะ ถ้าไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กันไว้ หรือกดกระดิ่งกิ้งๆเข้าไว้ใน YouTube ใครดูทาง Facebook นะคะ เจ๊ฝากกด Follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อน แล้วก็เข้ามาไลค์คอมเมนต์แชร์ในเพจบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะไม่งั้นเขาไม่ให้เราเจอกันนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะ เจ๊ทำให้ตามสัญญาหมดแล้ว สบายใจนะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บาย